กลับมาในลักษณะเนี้ยค่ะ เราเราจุดยืนของเราเป็นยังไงบ้าง
ผมคิดว่าถ้าพูดถึงเรื่องจุดยืนเนี่ยก็คงสำหรับเรื่องนี้ก็คงต้องมีสองประการนะครับ ประการแรกก็คือถ้าเราเชื่อว่าคนทุกคนในประเทศไทยเท่าเทียมกัน คนทุกคนควรจะได้รับการปฏิบัติอย่างเสมอภาคกันนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่า พูดถึงเรื่องนี้เมื่อไหร่นะครับ ผมก็จะนึกถึงนะครับนักต่อสู้เพื่อเรียกร้องสิทธิเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยที่ไม่ได้รับสิทธิประกันตัวที่ยังอยู่ในคุกอยู่ในวันนี้นะครับ ผมก็เรียกร้องไปยังฝ่ายผู้มีอำนาจไปยังฝ่ายรัฐนะครับว่าการจะทำให้ประเทศนะครับอยู่กันได้อย่างร่มเย็นอยู่กันได้อย่างสงบสุข ความเป็นธรรมต้องมี ความเสมอภาคในการบังคับใช้กฎหมายต้องเท่าเทียมกันทุกคนนะครับ ดังนั้น นี่คือเรื่องแรกนะครับ ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยก็กลับมายืนยันกันอีกครั้งนะครับว่าการทำรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่กระทำต่อคุณทักษิณและกระทำต่อคุณยิ่งลักษณ์นั้นไม่ถูกต้องนะครับ และกระบวนการที่นำไปสู่การเอาผิดนะครับ ทั้งคุณยิ่งลักษณ์และคุณทักษิณก็เป็นกระบวนการที่ไม่ถูกต้อง ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องคืนความเป็นธรรมก็ต้องยืนยันในหลักการตรงนี้ด้วยเช่นกัน
แสดงว่าการการที่คุณยิ่งลักษณ์ถ้าเกิดจะจะเดินตามรอยคุณทักษิณกลับมาเนี่ย มันก็เป็นสิทธิ์ที่สามารถที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมปกติได้
อันนี้ไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้ว่า คุณยิ่งลักษณ์คุณทักษิณกลับมานะครับด้วย ด้วยเหตุผลอะไรนะฮะมีการเบื้องหน้าเบื้องหลังยังไงอันนี้ต้องบอกว่าไม่มีข้อมูลไม่ได้รับทราบตรงนั้นจริงๆนะครับ
พี่เอกครับกรณีที่พรรคก้าวไกลเราประเมินการที่พรรคก้าวไกลเหมือนจะมีการไม่ตั้งไม่ไม่เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลตรงนี้เรามองว่าอาจจะเป็นการเกลี่ยเสียกันระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทย
โอ้ไม่หรอกครับคือไม่หรอกครับเรื่องนี้ผมเข้าใจพรรคก้าวไกลนะครับเพราะ ในสมัยพรรคอนาคตใหม่นะครับผมก็เป็นหัวหน้าทีมนะครับที่ทำเรื่องข้อมูลเกี่ยวกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยตัวเองก็ต้องบอกว่าถ้าเราอยากจะยกมาตรฐานการทำงานให้สูงนะครับข้อมูลต้องมีคุณภาพการอภิปรายต้องมีเนื้อหาที่หนักหนักแน่นนะครับรัฐบาลทำงานมาได้หกเดือนนะรัฐบาลตอนนี้น่าจะเท่าไหร่เจ็ดเดือนแล้วมั้งน่าจะเจ็ดเดือนแล้วนะครับซึ่ง ซึ่งการจัดงบประมาณนะครับที่เป็น ภายใต้ของรัฐบาลของคุณเศรษฐาเองครม.ของคุณเศรษฐาเองนะครับก็ยังไม่เห็นชัดนักดังนั้นก็ต้องให้ความ ให้ความเป็นธรรมกับคุณเศรษฐานิดนึงแล้วก็ต้องเข้าใจพรรคก้าวไกลนิดนึงถ้าข้อมูลที่ ไม่หนักแน่นนะครับ เอามาอภิปรายไม่ไว้วางใจผมคิดว่าตรงนี้ต่างหากที่เป็นผลเสียการอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นเครื่องมือในการตรวจสอบที่สำคัญที่สุดของฝ่ายค้านถ้าใช้พร่ำเพรื่อใช้อย่าง ไม่มี เรื่องราวนะครับที่หนักแน่นเพียงพอผมคิดว่าอันนั้นก็คงจะทำให้พรรคก้าวไกลไม่ชนะงานนะครับดังนั้นผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องเกียร์เซียอะไรหรอกครับแต่เป็นเรื่องของเอ่อการที่พรรค ก้าวไกลต้องการทำรงไว้ซึ่งมาตรฐานการทำงานสภาที่มีคุณภาพครับ